มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งหก นะครับ วันนี้ก็ช้าอยู่ประมาณ สิบ กว่านาทีนะฮะ ก็กำลังจะผ่านสถานีชั่วคราวเนี่ย แปดโมงหกนาทีนะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดหวีดทักทายนะฮะ เปิดหวีดเตือนนะครับ ให้ระวังนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้นะฮะ ตรงเสาเนี่ยเพราะว่าจะมีคนเดินผ่าน เข้าโลตัสนะฮะ เขาจะเข้ามาทางด้านหลังนะฮะ พอขอรอมาถึงตรงจุดนี้จะเปิดหวีดเตือนตลอดนะฮะ